วิธีการเข้าสู่ระบบบัญชี Tiktok บัญชีอื่นทำได้ง่ายๆค่ะ อันดับแรกนะคะก็ให้เราเข้าไปที่ Tiktok ของเราได้เลยนะ จากนั้นให้เราไปที่โปรไฟล์ด้านล่างขวามือค่ะทุกคน เดี๋ยวน้ำจะชี้ลูกศรไปให้นะคะ โปรไฟล์ด้านล่างขวามือกดแตะเข้าไป จากนั้นทุกคนกดไปที่ขีด3ขีดกันแล้วกันเนาะ โอเค จากนั้นกดไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นนะคะปัดขึ้นจนสุดและกดไปที่คำว่าออกจากระบบ ออกจากระบบ และเลือกเป็นสลับบัญชี พอเรากดไปที่คำว่าสลับบัญชีแล้วนะคะ ก็ให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มบัญชี และก็ให้เราไปที่ตัวนี้ เดี๋ยวนะคะทุกคน มันจะงงนะ ไปที่คำว่าเข้าสู่ระบบด้านล่างขวามือค่ะ ด้านล่างขวามือสีแดงๆนะทุกคน กดไปที่คำว่าเข้าสู่ระบบ และให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มบัญชีอื่น เพิ่มบัญชีอื่น และก็เลือกเป็นใช้โทรศัพท์หรืออีเมลหรือชื่อผู้ใช้งานค่ะ ซึ่งถ้าหากเราเนี่ยจะเข้าสู่ระบบบัญชี Tiktok บัญชีอื่น และบัญชี Tiktok บัญชีนั้นนะคะ ใช้วิธีการสมัครโดยเฟซเราก็กดไปที่เฟซหรือถ้าใช้เบอร์สมัครก็กดไปที่หัวข้อแรกก็คือใช้โทรศัพท์หรืออีเมลหรือชื่อผู้ใช้งาน ยกตัวอย่างเช่นของน้ำก็จะเป็นเข้าสู่ระบบโดยเฟซนะคะทุกคนน้ำจะเข้าไปที่บัญชี Tiktok ที่น้ำได้ทำการเข้าสู่ระบบด้วยเฟซไว้ก็เลือกเป็น Facebook ได้เลยนะคะ จากนั้นก็รอสักครู่ระบบก็จะนำเราเข้าสู่บัญชี Tiktok บัญชีใหม่ ที่เราได้ทำการใส่รหัสนู่นนี่นั่นลงไปนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ